สวัสดีครับพอดีผมไปเจอเคล็ดลับในการค้นหาเพจให้เจอง่าย หลายเพจที่เข้ามาใช้งานผม ไม่ว่าจะสร้างจุดเช็คอิน ปรับแต่งหน้าเพจปรึกษาอื่นๆ เบอร์โทรผมมุมซ้ายหน้าจอครับ ราคาไม่แพงนะครับ ยกตัวอย่างเพจล้านดาว อาจจะค้นหาเจอยากมากครับ คุณติดแฮชแท็กลงไป เช่น ล้านดาว by แอบอร่อย คือต้องพิมพ์ติดกันแบบนี้นะครับ หรือเพจของคุณชื่อแปลกประหลาดมากๆ คุณก็ต้องสร้าง keyword ขึ้นมาสักสักสิบกว่าตัวอักษรนะครับ นำมาติดแฮชแท็กแล้วเผยแพร่ในทุกๆโซเชียลครับ บอกว่าพิมพ์ถ้อยคำนี้แล้วจะเจอเรา วิชาว่าด้วย เอส อี โอ Search Engine Optimization ลองไปเรียนรู้เพิ่มเติมใน Google นะครับ คล้ายๆกัน ผมขออนุญาตสลับบัญชี หมายถึงบัญชีนี้ไม่มีความเชื่อมโยงใดๆเลยนะครับ แล้วจะค้นหาเพจเจอได้อย่างไร เพื่อที่จะกดไลค์หรือแชร์เพจ หมายถึงคุณอาจจะมี Facebook หลายบัญชีแบบนี้นะครับ แล้วจะเข้าไปแชร์เพจตนเองได้ยังไง โดยผ่านผลการค้นหา พิมพ์ให้ตรงกับแฮชแท็กไว้นะครับ เลือกหัวข้อโพสต์นะครับ มันโชว์เพจขึ้นมาเพราะว่าผมได้ติดแฮชแท็ก ล้านดาว by แอบอร่อย keyword นี้นะครับ ให้มันสอดคล้องกับชื่อเพจของคุณ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ชื่อเต็มก็ตามนะครับ แล้วใช้แฮชแท็กนี้ตัวเดียวนะครับในการติดไปกับโพสต์ของเพจ ผมติดแฮชแท็กไว้สองโพสต์นะครับ นี่ฮะ ก็เจอทั้งสองโพสต์เลยนะ ถ้าคุณติดไว้หลายโพสต์มันก็เจอหลายโพสต์ก็กดเข้าไป กดไลค์เพจให้ตัวเองนะครับ ในส่วนการเช็คอินนะครับ เดี๋ยวมีคลิปมาฝากในช่วงท้ายอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ ไปดูคลิปที่เกี่ยวข้อง คุณจะได้จำนวน ผลการค้นหาการเช็คอิน หมายถึงจำนวนเช็คอินตรงนี้นะครับ แต่มันมีหลักเกณฑ์อยู่พอสมควรครับ สรุปใครขี้เกียจทำต้องการกระตุ้นจุดเช็คอินและปรับแต่งเพจติดต่อผมเข้ามานะครับ ขอบพระคุณสำหรับการใช้บริการ หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับ หรือใครต้องการเรียนออนไลน์ อยากหารายได้วันละพันมีปัญหาอื่นพูดคุยกันได้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ